สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่แจ่มใสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเลี้ยงปลานิลกันนะครับผม ที่มีชื่อภาษาไทยว่าปลาช่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเอาพันธุ์ปลานะครับ ที่บ้านป่าลำพูนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ พอถึงปากทางนะครับ จะมีรูปปั้นม้านะครับ อยู่ปากทางเลยครับ ชื่อบ้านห้วยม้าโก้งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าซอยมาครับ นี่นะครับ พอมาถึงปากทางบ้านหนองปังนะครับ จะมีป้ายสีส้มนะครับ เขียนว่าบ้านป่าลำพูนนะครับ หรือว่าทางเข้าพระธาตุอินทเขวนนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ครับ อันนี้เหมือนกันครับเนาะ นี่นะครับ ฟาร์มปลาบ้านลำพูน ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรารับลูกพันธุ์ปลามาแล้วนะครับ ตะกี้อ้ายเปิ้นบอกว่าเปิ้นแถมมาแถม 70 ตัวนะครับ ใจดีขนาด โอเค เดี๋ยวเราไปสวนเขากันเลยนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ สวนของเรา เนี่ย โอ้ย แดดดีจังเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลานะครับ ก่อนปล่อยปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงไปปรับอุณหภูมิของน้ำก่อนนะครับ โดยการเอาถุงเนี่ยที่เป็นบรรจุปลามาเนี่ย แช่ลงไปในอ่างเลยนะครับ สักประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ทำให้อุณหภูมิของน้ำนะครับ ระหว่างในบ่อนะครับกับในถุงนี้ครับ จะได้มีอุณหภูมิเท่ากันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาปล่อยปลาไปแล้วนะครับ ปลาจะได้บ่นอกน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวขนปลามาใส่ก่อน นี่ครับ นี่ นี่ เฮาก็ปล่อยลงไป ระดับน้ำลดนิดหน่อยนะครับ แสดงว่ามันเป็นการระเหยของปลาช่อนนะครับ ที่ผมเอามาตอนนี้ ผมจะลงไว้ 1,000 ตัวนะครับ 1,000 ตัวนะครับ ตัวละ 2 บาทนะครับ ก็เป็น 2,000 บาทนะครับ แต่เปิ้นแถมมา 70 ตัวนะครับ เป็น 1,070 ตัวนะครับ ระยะแรกเราคงใจ๊อาหารเม็ดนะครับ อาหารบดนะครับ เพราะว่าอาหารบดเนี่ยมันโปรตีนสูงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่เราจะทำการลองเลี้ยงปลาช่อนดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องศึกษาไปด้วยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นจะใดพ่องนะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ โอเคครับ พอเวลาผ่านไป 20 นาทีนะครับ อุณหภูมิของน้ำนะครับ ระหว่างในถุงกับนอกถุงนะครับ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยลูกปลาเลยนะครับผม วิธีปล่อยลูกปลานะครับ ห้ามเทลงทีเดียวนะครับ หื้อลูกปลานะครับว่ายออกเองนะครับ ด้วยการเงี่ยงถุงนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าเอียงถุงนะครับ ก็หื้อน้ำมันได้เข้าไปนะครับ เนี่ย แล้วหื้อลูกปลาว่ายออกมานะครับ
ใจเย็นๆ ครับ การทำการเกษตรต้องใจเย็น มันเป็นการเรียนรู้ไปนะครับ การทำการเกษตรมันจะเป็นนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งถุงนะครับ มา เอามาโตขึ้นเด้อลูกเด้อ ไส้ปลามันงามครับ
ลูกปลานี่แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ 1,000 ตัวก็แข็งแรง 1,000 ตัวเลยนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการปล่อยปลาของเฮานะครับ นี่นะครับ ลูกปลา ไส้กำลังสวยเลยนะครับ ไส้ความยาวประมาณ 2 นิ้วขึ้นนะครับ ปลาช่อนเนี่ยเป็นปลากินเนื้อครับ ที่แรกผมกะว่าจะเอาเลี้ยงปลากินพืชนะครับ เพราะว่าเรากำลังทดลองเลี้ยงแหนแดงอยู่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าปลาช่อนเนี่ยผมตั้งใจว่าจะอยากทดลองเลี้ยงมาเมินนะครับ ก็เลยลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ เพราะว่าแหนแดงของเรากำลังทำการขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวพออันนี้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย น่าจะเปลี่ยนไปเป็นเลี้ยงปลากินพืชเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปัจจัยในการทำการเกษตรเนี่ย หรือว่าการเลี้ยงปลาเนี่ย ปัจจัยหลักคือต้นทุนนะครับ ถ้าเราเซฟต้นทุนได้เยอะนะครับ ก็สามารถทำกำไรของปลาได้เยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับการปล่อยปลาช่อนนะครับ การเลี้ยงปลาช่อนในผ้าใบครั้งแรกของผมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ